ครับ สวัสดีครับ รถพ่วงข้างช่างหนุ่ยนะครับ ครับ สไตล์ช่างหนุ่ยเหมือนเดิมครับ อาร์มมอเตอร์ไซค์นะครับ โช้คสามตัวครับ เพิ่มความแข็งแกร่งครับ รับน้ำหนักได้เยอะขึ้นครับ ด้านหลังครับ ลดระดับยกของขึ้นง่ายครับ ไม่ต้องมีประตูครับ มันจะได้ไม่ต้องดังครับ มันดังหนวกหูชาวบ้านเขาครับ ตัวนี้เป็นทำจับจากแป๊บน้ำนะครับ ทาสีทับอีกทีเพื่อเพื่อความสวยงามนะครับ ติดด้วยเวฟร้อยนะครับ สี่จังหวะเหมือนเดิมครับ สนใจก็โทรหาช่างหนุ่ยนะครับ ศูนย์หกสอง สองสี่แปด ห้าหนึ่งห้าเจ็ด ครับ ช่างหนุ่ยรถพ่วงข้างนะครับ รถพ่วงข้างบายช่างหนุ่ยครับ เดี๋ยวจะเอาแบบรุ่นมีหลังคาก็ได้นะครับ หลังคามี มีหลายรูปแบบครับ ต่อยอดได้หมดนะครับ รถพ่วงข้างช่างหนุ่ย โอเคครับ